วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะคะพี่ทำอะไรนะทำดาบบั๊กเหรอทำยังไงอะ
ดาบปะเออดาบทำได้นะแต่ว่าไอ้พวกมีดหินทำไมไม่ได้วะ
ไหนไหนลองปะให้น้องดูหน่อย อยากให้ดาบใหญ่แบบนี้ ต้องทำยังไง
ใหญ่ยังใหญ่ไหม
มันต้องใช้เวลาพี่กว่ามันจะใหญ่
เฮ้ย
อืม ไม่นะ ปกติก็เปิดมามันก็ไอ้นี่เลยนะ
พี่โยน
ทำไมของอรุณใหญ่มากของคนอื่นเท่าของอรุณไหมคะเนี่ย
ใหญ่กว่า
หายหาย เฮ้ยไม่หายวะ เฮ้ยได้แล้วเว้ย
ไหน
ดู
ไอ้
ไหน
มีดหินนี่
มีใหญ่ <laughs> มัมมัม
<laughs> ทำไมของอรุณใหญ่มาก
เนี่ยม่อนไปถ่ายรูปไปอันเนี้ยเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่าอรุณไปอยู่ด้านม่อนดีกว่าแล้วม่อนไปอยู่ตรงกลางอ่ะ เออแล้วถือดาบเออ <laughs> นั่นแหละโอเค ไอ้เหี้ยอย่างรั่ว
ใหญ่โตมโหฬาร ไหนไหนลองดูอีกรอบหนึง
หาย
หายหายมีดมาเชไม่ได้เว้ย
รั่วเลย
อันนี้เท่ากับอะไรปลาเข้าไปก็คือใหญ่เบ้อเร่อเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยจะลอง
นะครับ ผมว่าจะตัดแล้ว แล้วก็ปาไปทีหนึ่ง ตัดไม้อะ ไม้ได้ปะท่อนไม้อะ
ลองดูไหมคะ
ได้แล้วตัดให้
มีอะไรอีกไหมคะกระเป๋าอ่ะ
ตรงมันโยนได้ปะไม่ได้
ไม่ได้
เนี่ยแท่งไม้น่ะ
<laughs> อรุณโคตรฮา